อ่ะนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมเทพโจนะครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาสู่สนาม เดิมพันนะฮะที่นครปฐมนะครับในตัวเมืองนะฮะ โอ้นี้นะครับถือว่านะครับ ทีมชาตินะครับพี่ต้นสมพรนะครับ พบกับน้องวินนะครับ น้องวินนี่ก็เรียนที่โรงเรียน เทศบาลนครนนทบุรีนะครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับจากสายห้านะครับ น้องคนนี้ก็น่าจับตามองนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะ ในเหลี่ยมนี้นะฮะถือว่าน้องวินนะครับใจถึงมากนะครับ ไม่เคยเจอ พี่ต้นสมพรเลยนะครับถือว่าถ้าแพ้ก็ถือว่าชื้อเอ่อซื้อวิชานะครับ ถ้าชนะก็ถือว่า สดนะครับ นะครับ ว่าน้องปกติก็ ดาวรุ่งนะครับกำลังขึ้นมาใหม่นะมสามเองนะครับ กำลังจะขึ้นมสี่นะครับเทศบาลนนทบุรีนะฮะ นะครับ วันนี้ภาพและเสียงไม่ชัดเจนยังไงแจ้งมาเลยนะครับตอนนี้เปลี่ยนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นักกีฬากำลังวอร์มในสนามนะครับ นะครับน้องวินก็นะครับผมจะให้ดูนะน้องวินก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นะครับหน้าตาก็จะออกแนวแบบคือเด็กอีสานนะฮะอยู่จังหวัด สกลนครนะครับนะครับ เรียนที่นนทบุรีนะครับมสามเองนะครับ ครับ นะครับ ราคาน่าจะอยู่พี่ต้นสมพรนะครับ แต่เด็กคนนี้มีลูกเสิร์ฟนะครับลูกเสิร์ฟ สไตล์เดี่ยวอยู่แล้วนะฮะลูกข้ามน่าจะเป็นเขียวเป็นหลักนะครับ น้องคนนี้นะครับ เคยทาบทามนะครับนะครับ เมื่อก่อนนะเคยทาบทามนะครับแต่เดี่ยวกับตีน้อยนะครับมสามเองนะฮะ กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ไม่กล้านะครับที่จะไปเยือนพุทธบูชานะครับ ขอเป็นสนามเก้าหนึ่งนะครับเพราะว่าซ้อมที่นั่นนะครับ นะครับ มหาสารคามชัดเจนนะครับขอบคุณนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับถือว่ากำลังวอร์มกันนะครับ กำลังจะเริ่มนะครับ วันนี้เจอเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่า ต้นสมพรในพื้นระดับไหนนะครับก็รู้ๆกันนะฮะ ส่วนน้องวินนะครับม สามนะครับกำลังจะขึ้นม สี่นะครับ ลูกทำนี่โอ้โหสไตล์เดียวกับพงสายห้าเลยนะครับเพราะว่าอยู่ย่านนั้นนะครับ แต่เรียนที่นนทบุรีนะครับซ้อมกับทีมงานพงสายห้านะครับถือว่าเป็นเด็กสร้าง ทีมงานสายสี่สายห้านะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับพี่ต้นสมพรได้เสิร์ฟนะครับ แต้มแรกนะครับ ศูนย์ศูนย์ ออกนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ศูนย์ศูนย์ครับ น้องวินได้เสิร์ฟโอ้โหตัด แทงซ้ายนะครับ โอ้โหน้องวินนะครับ ยัง นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับต้นสมพรได้เสิร์ฟนะครับ ออกหลังนะครับ นะครับดูสไตล์การเสิร์ฟก็พอนะฮะ พอดีน้องจริงๆแล้วคู่นี้นะครับ น้องวินนี่ไม่เคย เดี่ยวให้ใครเห็นง่ายๆนะฮะ นะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับม สามเองนะครับ ศูนย์ศูนย์ครับ ซ้ายน้องวินลากเข้าไป โอ้โห หัวดีครับ พี่ชาติครับ พี่ชาติเออดึงดึงนี่ออกให้ผมหน่อย ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผมผมนี่ผมดึงออกดึงนี่ออกดึงนี่ออก อ่าแล้วก็เอาไปคืนพี่พี่เตี้ย ผมหนัก ได้แต้มแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ น้องวินขึ้นมาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับดูลูกเสิร์ฟนะฮะ หน้าซ้ายแทงโอ้โหพี่ต้นสมพรลากเข้ามาตีหัว โดนเกี่ยวขึ้นไป โอ้โห โอ้โหออกนะครับนี่ครับ อาจจะเกร็งๆพื้นนิดๆนะครับ เพราะว่า ออก หลังนะครับนี่ดูหน้าตาไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะเด็กแค่ม สามเองนะครับ นะครับไม่แน่นะครับในอนาคตนะครับอาจจะมีชื่อน้องวินสายห้าก็ได้นะครับ นะครับ โอ้โห ศูนย์ต่อหนึ่งครับพี่ต้น โอ้โหพยายามที่จะตัดเน็ตนะครับ พี่ต้นนี่สุดยอดนะครับ พื้นดีนะครับ ลูกเสิร์ฟมาต้องลุ้นกันนะฮะว่าจะ เสิร์ฟกินน้องวินได้หรือไม่นะสไตล์เดียวนะน้องวินนะครับ แทงซ้ายไปพี่ต้นแตกนะครับอือหือ นะครับ น้องวินนี้นะครับเรียนอยู่เทศบาลนนทบุรีนะครับ แต่ปกติซ้อม สายเดิมพันที่สายห้านะครับ พี่ต้นลากไปไหนฮะลากเข้ามาครับ ตีหัวพี่ต้นนะครับ เหลี่ยมถนัดนะครับก็ข้ามหัวเป็นหลักนะครับ ถ้าเดี่ยวก็น่าจะเป็นหลักก็คือข้ามหัวนะครับ ไม่ข้ามอีกแล้วครับ นะครับ สองต่อศูนย์ สายพี่ต้นลากไปไหนฮะ ไปแล้วครับ อือหือ สามต่อศูนย์นะครับ ใช้ได้ครับ เด็กคนนี้ฮะลูกเสิร์ฟมี power มากนะครับ สไตล์นะกำลังม สามนะครับ ถ้ายุคประมาณ รุ่นเยาวชนเมื่อก่อนนะฮะถ้าแปลคำฟรีก็น่าจะเป็น น้องเชียร์นะฮะตอนนี้ม สามขึ้นมาแล้วนะฮะ โอ้โห นะครับ ศูนย์ต่อสามครับ ซ้ายได้แต้มแล้วนะครับนี่ฮะ แทงซ้ายเหมือนกันนะครับพี่ต้นนะฮะปั่นขวาหลายลอก ไม่ข้ามนะฮะ หนึ่งต่อสามครับ ซ้าย ลากเข้าไป โอ้โหพี่ต้นนะ ตีหัวเหมือนกันนะนี่ครับน้องวินฮะ แชร์ให้แล้วนะครับเทพโยขอบคุณครับนะครับ นี่ครับเด็กสาย ห้านะครับ โอ้โหตัดขวานะโอ้โห ลูกเสิร์ฟนะฮะอันตรายมากนะครับ ต้องใช้คำว่าลูกเสิร์ฟมี power นะครับสไตล์เดียวนะครับ มีปั่นนะฮะ นี่ครับน้องวินครับ ลูกทำนี่ก็จะคล้ายๆกับพงสายห้านะครับ ถ้าเต็มๆก็น่าจะประมาณ ตัดหน้าซ้ายพี่ต้นลากเข้ามาตีหัวเหมือนเดิมนะฮะดูครับ โอ้โห ลากมาดีมากนะครับ นะครับ ต้องจำเด็กคนนี้ไว้นะครับม สามนะครับ โอ้โหมานะ โตนะครับ กำลังจะขึ้นม สี่ นะครับ ยังต้องหาประสบการณ์อีกเยอะนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูว่าสไตล์ ถ้าเป็นตะกร้อเดี่ยวนะฮะลูกเสิร์ฟมีผลจริงๆนะน้องคนนี้ลูกเสิร์ฟ ดีนะดูครับพี่ต้นแตกนะดูครับ หลอกหน้าเท้าได้ดีมากนะ ห้าต่อหนึ่งครับ มีหนักมีเบานะฮะโอ้โห ไปแล้วครับพี่ต้นนะฮะ อยากเดี่ยวนะฮะน้องมดบอก <coughs> ครับก็พยายามไล่เวทไปเรื่อยๆนะครับโอ้เสิร์ฟดีมากนะดูครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟนะฮะ ต้องใช้คำว่ามี power มากนะลูกเสิร์ฟ โอ้โห นะครับ ตอนนี้หนึ่งต่อเจ็ดนะครับ หนึ่งต่อเจ็ด ตัดหน้าขวา ได้แต้มนะครับเป็นสองต่อเจ็ดนะครับ มาละหนึ่งแต้มนะครับสำหรับพี่ต้นสมพรนะครับ นะครับ สองต่อเจ็ด ออกหลังนะพี่ต้นลูกเสิร์ฟ ก็พยายามที่จะเจาะน้องวินนะครับแต่ ยังไม่ได้แต้มนะครับเจ็ดต่อสองนะครับส่วนน้องวินเสิร์ฟนะครับโอ้โห หนักนะครับ ออกนะครับ นี่ครับเป็นแปดต่อสองนะครับนี่ครับสุดยอดนะครับ พื้นแน่นมากๆนะครับ นะครับเราต้องมาดูกันอย่างนี้ครับพื้นดีมากๆนะครับ น้องไม่น่าจะเปิดตัวนะครับ ยัง ไม่บวกนะครับวันนี้โดนไปแล้วครับ สองพันห้าร้อย นะ <laughs> จับตรงข้าม โอ้โหเสิร์ฟดีมากนะฮะ เก้าต่อสองนะฮะดูครับลูกเสิร์ฟ เด็กคนนี้นะฮะสุดๆนะครับ รุ่นม สาม นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับไม่ธรรมดานะครับ เราจะโฟกัสไปที่ลูกเสิร์ฟนะครับว่า ค่อนข้างคมนะครับแล้วก็มีพลังนะฮะ ดูครับลูกเสิร์ฟนะครับพลิกเน็ต โอ้โห โอ้โหลองหลังเท้าเฉยเลยครับโอ้โห ทันนะฮะ สิบต่อสองนะครับพี่ต้นหยอดเนียนมากนะลองหลังเท้าขึ้นมาโอ้โห สิบต่อสอง มานะฮะพี่ต้นลากเข้าไป สิบเอ็ดต่อสองนะครับดูครับ ถืนเอาไม่อยู่นะครับ ก็พี่ต้นข้ามก็มีแต่หัวอยู่แล้วนะฮะทำหนักไม่มีนะดูครับ เสิร์ฟกินนะฮะสิบสองต่อสอง ลูกเสิร์ฟดีครับต้องยอมรับนะฮะ เด็กคนนี้ไม่นานนะครับน่าจะประมาณมสี่มห้าเป็ดพลิกอีกเน็ตอีกแล้วดูครับ เสิร์ฟกินตลอดนะฮะ สิบสามต่อสองนะครับ เสิร์ฟดีมากนะครับ ดูครับ พี่ต้นลากเข้าไปตีหัว ดักหุกหมดนะฮะดูครับ นะฮะ ดูครับโอ้โห สิบสี่ต่อสอง ลากกระทืบนะฮะสไตล์ของสายห้านะฮะ นะครับ สิบสี่ต่อสองครับ โอ้โหเกี่ยวกินหมดเลยนะครับ โอ้โห ยังอยู่อีกนะครับ ดูครับกระทืบ เกมนะครับสิบห้าต่อสองนะครับ สุดยอดนะครับใช้ได้ครับ น้องวินนะฮะนี่ครับ เก่งมากครับมสามนะครับ ขอบคุณนะฮะปาเตี้ยกำลังลงมาครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ